เลยไม่กล้าไม่มา ท่านรองทั้งสี่จังหวัดเช่นกันค่ะ
นักศึกษามาทุกคนด้วยป่ะ
วันนี้มาทั้งสี่จังหวัดค่ะท่าน
การงานทั่วไป ไปสปิริตมิตรภาพ
หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยา
สิ้นนะคะของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารเกมในวันนี้ค่ะ รมชัยรัตน์ นายรุ่งเดช ประเคนจากนักศึกษากศนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ จากสาวๆนะคะชาวสกรจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าภาพในวันนี้ค่ะ
เราในวันนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 160 ล้านปี ได้มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เรียกว่าไดโนเสาร์ถือกำ
แก่นสารเกมประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ในขณะนี้นะคะ
สารจำนวน4จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ครั้งที่ 7 ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม และสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏมหากรและนักศึกษาสกรในกลุ่มร้อยแก่นสารได้แสดงออกถึงทักษะด้านกีฬา มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญประธานได้ให้เกียรติกล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารเกมประจำปี 2567 ขอเรียนเชิญครับ
ลูกๆนักเรียนนักศึกษาของสกรทั้ง 4 จังหวัด นะครับ เป็น คนเก่งคนดี เป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬา โดยใช้การเป็นนักกีฬาเป็นสื่อ ในการจัดการการแข่งขันในครั้งนี้ ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ในเรื่องของความรักความสามัคคีในหมู่คณะ
สู่สายตาของทุกท่านต่อไป ทุกท่านคะบัดนี้ได้เวลาที่ไดโนเสาร์ออกจากไข่กรร้อยแก่นสารเกม5 4 3 2 1
การขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ
สองตัวนี้มันเป็นพ่อแม่มัน ที่พิพิธภัณฑ์
นายชัดพงษ์สร้อยแสง
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงรับไฟคบเพลิงจากท่านประธานในพิธีเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
นายชนันยูท้านวลรำรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริม
มัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตสา
ตอนนี้ไฟบนกระถางคบเพลิงได้จุดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณ ขบวนธงชาติค่ะเป็นนักกีฬาสกรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ขบวนธงเฉลิมพระเกียรติค่ะก็เป็นนักกีฬา
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะนำโดยจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ การยุวดีแจ้งก่อนนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา สำหรับอัตลักษณ์นะคะขบวนพาเหรดของสกรจังหวัดมหาสารคามในวันนี้นะคะ
From the Folklorist Khon Kaen The Reincarnated Dinosaur ผู้อำนวยการสกรน้ำทองผู้อำนวยการพรพัฒน์บุญจา
ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นจากการอำเภอของนายครับ
การเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นนะคะ นางสาวพระเนศ
ตั้งแต่สมัยโบราณมาเป็นเวลา 2,000 ปีนะครับ
พระธาตุขอนแก่น The Sanctuary of Khon Kaen Province ค่ะตามมาด้วยขบวนบูชาพระธาตุกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ถือได้ว่าเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งผ้าไหมแพรวานะคะ ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะอยู่ทั้ง 18 แห่งค่ะ สกรอำเภอเขาวงค่ะ ค่ะ ซึ่งทุงนะคะก็ถือ
ก็คือ
จักกะจันฮ้องปานฟ้าสีโลก แต่จนจนคนปีโพแซว เมืองนี้มีสุอันสุแนวแอนละบาทละฟอ
ช่วงนี้เป็นการหลอมความร่วมมือร่วมกัน ของพี่น้องสกรจังหวัดกาฬสินธุ์ ไทยกระเบื้องอีสานแลนด์ที่ถือแขนเป็นอย่างโดดเด่น เมืองกาฬสินธุ์เฮานี่ดินดำน้ำสูง ป่าตุ้มบอนเที่ยวแผ่แจงหาง ป่าน้ำบอนป่าขาง
ค่ะ
พระผาทานลำปาว
ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
นี่คือคำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำเนียงดนตรีครับเป็นการรวมเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดครับ เสียงโบราณครับเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เสียงโหวตครับเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด และเสียงแคนครับเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางรำรำภูไทยกาฬสินธุ์ 1,500 เมตร นักศึกษาหญิง ถ้าหากนักกีฬา